สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการ์ดจอในงาน Nextstep Clearance ปีนี้นะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำนะครับ 7,500 บาทนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนเล่นเกมเริ่มต้นเลยนะครับ เพราะว่าสามารถเล่นเกมได้ทุกเกมเลยนะครับ ASUS TUF Gaming นะครับ 1660 Ti นะครับ OC 6 GB นะครับตัวนี้ ตัวต่อมานะครับเป็น RTX 3070 Ti นะครับ ตัวนี้ราคา 17,750 บาทนะครับ RTX 2060 นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าราคาจับต้องได้นะครับ ราคา 9,090 บาทนะครับ สามารถเล่นเกมปรับสุดได้เกือบทุกเกมเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ค่ายแดงก็มีนะครับ ค่ายแดงจะเป็น RX 6,600 นะครับ ราคา 7,750 บาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 1,490 บาทนะครับ เป็นการ์ดจอตัวเล็กนะครับ GT 730 นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับใช้ทำงานทั่วไปนะครับ หรือไม่ก็ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ เล่นเกมเบื้องต้นได้บางเกมนะครับ แล้วก็ยังมีการ์ดจออื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับ สามารถมาดูกันที่หน้างานได้เลยนะครับ ราคาทุกตัวลดหมดเลยนะครับ ครับผมสำหรับงาน Nextstep Clearance ปีนี้นะครับ ก็มีตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับ 1 ปีมีครั้งเดียวนะครับ คลิปนี้นะครับผมมาถ่ายการ์ดจอให้ดูนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ ผมจะไปถ่ายสินค้าอะไรในงาน clearance นะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ